มามาพี่น้อง มื้อนี้เราได้ตำบักหุ่งแล้วก็ผักสลัดเฮามื้อนี้ นี่แล้วก็หมูกรอบแล้วก็ทอดไข่ นี่แหละพี่น้องมามามากินข้าวกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มามามา หิวข้าวแห้งเอาลูกอะ คำแรก ตำบักหุ่ง โอ้นี่ไข่นี่หว่าไข่กินกับตำบักหุ่งพี่น้อง นี่ตำบักหุ่ง ของแซ่บพี่น้องของแซ่บ อืม ไข่ห่อผักสลัด อ่าตำบักหุ่ง กินแบบนี้เลยเหรอ อืม สามสองหนึ่งลงท้องพี่น้อง อือหือหือ เผ็ดเหรอ อืม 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 ฮะ เผ็ด
อืม
ใช่เหรอ
เผ็ด
พ่อไม่เผ็ดเลย อืม พี่น้อง <coughs> หมูกรอบอืม เพิ่งบอกพริกอ่ะอันนี้ผักอีกอย่างเหรอดอกไอ้ดอกผักหอมเหรอ
อืม ดอกอะไรไม่รู้ขมมาก
หนึ่งสองสามลงท้องพี่น้องชน อือ
เกือบตาย
อืม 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 เมนูบ้านๆพี่น้องไหมตำบักหุ่งทอดไข่เนี่ย ตำบักหุ่ง ไข่ประกอบพี่น้องอืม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  อืม พี่น้อง อืม เห็นปะ
ปลาแดก เห็น
ปลาแดกตอน อืม อืมของหมัก บ่ได้กินปลาแดกตอนมาหลายปีแล้วพี่น้อง ฉีกเลย อืม ปลาแดกแม่ไปซื้อมาแต่ไหนวะถึกใจครับมื้อนี้
บ่ได้ซื้อ
อ้าว
เห็ดปลาทู
ปลาแดกตอนพี่น้องเอา ตอนตอนนี้เนี่ยปลาแดกอืม เห็นปลาโถหมีเหรอ
หืม
อืม ฮะ ปลาแดกตอนลงท้อง อือหือ อืม โอ้ปลาแดกสุดยอดเลย อือหือ อันนี้ผักอีหยังฮะ อืม มันหวานเลยลูก อืม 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 หมูกรอบ เห็นปะ พี่น้องมา คำหนึ่งหมูกรอบตำบักหุ่งนี่เข้ากัน ใส่ประกอบก่อนตอนประกอบนะตอนประกอบ เมียตำใส่ประกอบแซ่บๆพี่น้องมา เอาพี่น้อง ลงท้องเอาไปเจอกันคลิปหน้าพี่น้องกินข้าวกันมันนี่หิวครับ อืม กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋พากินพาเที่ยวแฟนเพจนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าไป